กฐินบ้านทุ่งตลาดทุกคน โรงทาน โรงทาน เจ๊ยืนกินกับที่เลย ยำ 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 กระเพาะปลา ยำกระเพาะปลานะทุกคน ขนมเต็มเป๋าเลย
โอ้อร่อยมากเจ๊ขอบคุณครับ วันหน้าขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ อร่อยมาก
โอ้ย วัดปึกนะ วัดปึก วัดปึกนะ26นะ ไปนะ ไปนะ
วัดปึก26
มาแล้วพ่อปลาแล้วจะหมดแล้วนะแล้วแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็8:30 กว่านาทีแล้วนะ
หาต่อ
จะแจ้งกำหนดการให้ทราบกันนะครับเวลา
หาต่อ
9 นาฬิกาโดยประมาณ
กินแล้วยำเมื่อกี้ กินแล้ว
การสมโภชนะสมโภชองค์กฐินก็
ใคร
ใช้เวลาก็ไม่น่าจะเกิน
นะ
40 นาทีเนาะ
นะ
ไม่น่าเกิน 45 นาทีแล้วนะโดยประมาณเนาะ
เดี๋ยว
หลังจากสมโภชองค์กฐินเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็เวลาองค์กฐินก็ไปวางกฐิน
แล้วบ้านปึกไปเปล่า บ้านปึกไปเปล่า หนูไปเลี้ยงส้มตำบ้านปึกเจ๊ไม่ไปอ่ะ
แล้วก็ผ้าไตรจีวรที่พี่น้องที่ได้ทำบุญตลาดเนี่ยเวียนรอบโบสถ์ 3 รอบเนาะ
ขนมเค้กน่ากินมากเลย แต่เฮ้ยเอาไปยัง แต่เฮ้ยเอาไปยัง
ปิดจอกรโบสถ์3 รอบแล้วเราก็นำกฐินไปวางกฐิน
อ๋อ เออ
มาทำพิธีทอดกฐิน
ไม่ กินยำลูกชิ้นไปแล้ว
ถวายกฐินในศาลานะครับ ถึงผ้าป่านะครับ ทำกฐินและผ้าป่านะครับถวายใน
ที่นี่
ศาลาทำพิธีพระคุณเราก็ทำพิธีในการถวายผ้ากฐินพระคุณเจ้าก็จะนมัสการแล้วก็ไปลงถึงกรานกฐินกันนะครับ
กินนมไม่ได้ต้องกินแบบนี้ได้ เจ๊เป็นคนแพ้นมสด
เป็นการพิธีแล้วก็จากนั้นก็
เป็นคนโบราณนะ อันนี้น้ำอะไรลูก
ถวายพระทหารเพลนะถวายพระทหารเพลตักบาตรถวายพระทหารเพล
ลำไย ป้าลำไยไปอันนึง
แด่คณะพระสงฆ์นะครับสององค์ที่เป็นที่ตักบาตรทำกฐินนะเตรียมเอาไว้ในศาลาเลยนะแล้วก็สักช่วงเวลา
โอ้ยปิว
9 นาฬิกาโดยประมาณกันนะครับเอาไว้ในที่จัดตั้งไว้อย่างสวยเลยนะ ในศาลานะสำหรับที่มาจัดกฐินเนาะจัดเตรียมกฐินผ้าป่าอะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวเราก็มารวมกันในศาลาเรียกว่าสมโภช
เก๊กฮวย ลำไย เก๊กฮวยลำไย เปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยวแล้วลูก
จะเป็นช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง9
ป้าเอาอันนี้ดีกว่า
โมงโดยประมาณนะครับ
เขาย่างไก่ ย่างไก่ เอานะเขาย่างไก่
สำหรับ ท่านที่นะทำร่วมทำบุญ 1,000 บาทถึงเมื่อวานกฐินนะครับก็รับผ้าไตรจีวรนะจะมีการเวียนข้าวสารนะครับแล้วก็หลังจากประธานใหญ่เขาได้ถวายกฐินทานเสร็จแล้วเราก็จะถวายผ้าไตรจีวรแด่คณะพระสงฆ์กันด้วยนะครับตรงนี้เลยที่เลยนะครับ
โอ้ย ไก่ก็ขายดีดูลูกค้าเยอะ ยืนรอไก่ ยืนรอไก่ได้ปะ ยืนรอไก่ได้ปะ
เต้นฟังนู่นเลย จะรู้ส่งไปใหญ่จะเดินไปเมื่อย
เอาซาลาเปาเมื่อกี้มาแจ้งแล้วว่าซาลาเปาเปิดนะครับเปิดทำการแล้วท่านใด
ยืนรอไก่ได้ปะ แล้วเจ๊หลังเลี้ยงอะไร เจ๊หลัง
จากก็จะตานหมดละมั้ง
ที่จะทาน
อะไร
เอามาให้เขาแต่เช้าแล้วอ่ะ
ซาลาเปาอยู่
เจ๊ตังเอานี่ใส่ให้หนูหน่อยดิ
ไหน โอ้มันหนักร่างเหลือเกินเนาะ
ใส่อะไรอ่ะ ใส่อะไร
49 49 เป็นเจ้าภาพโอ้ทางด้าน
ใส่นั่นหนูจะได้หิ้วไง เก็บมาเลย ไม่ต้องรังเกียจ
เหนือทางด้านใต้เอาซาลาเปาอยู่ทางนั้นศาลา
ก็จะต้นไม่ต้นก็ ไม่มีเหลือเนาะ
ทางกุฏิเนาะทางกุฏิพระนะทางด้านนี้นะเป็นซาลาเปา อ๋อไปอุใต้ก็อุใจเนาะซาลาเปา ของพี่จุ๋ยเขานะของไอติมเขานะ
เออนี่แหละหนูจะได้หิ้วเอา เมื่อกี้มันยัดกันอยู่
ถ้าการไม่ทำเองก็การไปซื้อเข้ามาเลย มาทำเอง
โอ้ย
ตอนนี้ก็มี ไก่ทอดข้าวเหนียวนะ
โอ้ยขอบคุณมากคุณยาย
เริ่มเลยเนาะ น้ำดื่มพร้อมเลย ทานข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วมันจะขาดน้ำก็มีน้ำให้พร้อมเลยนะครบวงจร
อันนี้เหรอ
แล้วก็มีป๊อปคอร์นมีข้าวหลาม
ขอบใจจ้าคุณหนูขอให้ร่ำขอให้รวย
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ถูกหวยรวยเบอร์เด้อเจ้าภาพเด้อ
ของดีครับ นะครับ ผักมาเยอะเลยทีเดียวนะ
ขอถูกหวยรวยเบอร์นะคะ
ท่านใดที่เคยทานเคยเรียนข้าวเกรียบปากหม้อหรือข้าวเกรียบย่างเนาะย่างไฟเนาะเป็นที่นิยมที่สุดนะของทุกจังหวัดเลยมาที่นี่ไม่มีแล้วนะข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ย และขั้นตอนวิธีทำโอ้ยประณีตนักนะทำง่ายๆไม่รอนะทำง่าย แล้วก็แป้งนี่แหละนะใช้ไอ้น้ำนะแล้วก็มีหมวกคลุมด้วยหมวกคลุมหม้อไว้
กินกะทิเลยละ จะกินกะทิเลยละ กินกะทิเลย
ป้องกันความร้อนออก เชิญนะเชิญทางเลือกหาทานกันได้ตามสบายเลย
โอ้ยน่ารักจังเลยสาวน้อย ไม่หนาวเลย
สำหรับท่านที่ไม่เคยมาวัดต้นนวลสองห้องน้ำอยู่ที่ไหนเนาะ
เขาเลี้ยงไก่
เข้าไปนะหลังตู้นะหลังตู้ลำโพงนี่แหละนะมีห้องน้ำของทางวัดมากมายเนาะอยู่หลังหน่อยหลัง ที่ตั้งตู้เนาะจะมีช่องเข้าไปห้องน้ำ
ว้ายหนุ่มน้อย
ห้องน้ำนี่สำคัญเหมือนกัน
นะเออออกกำลังกายออกกำลังกาย